ครับสวัสดีครับวันนี้จะชวนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มา รีวิว ไม่ใช่สิผมต้องชวนท่านผู้ชมทุกท่าน มาดูผมรีวิวการ กินปัญหาเฮ้ยไม่ใช่ปัญหาดิปันโร นะครับหรือตะคร้อนนั่นเองนะครับปันรัวนะครับปันรัวสรกราวเราเรียกปันรัว ลักษณะของลูกจะเป็นสีเขียวนะครับ นะขั้นตอนแรกครับถ้าจะเป็นมีดก็ได้ถ้าไม่มีมีดนี่เลยครับถ้าจะใช้ปากกัด อย่างเงี้ยมันก็จะมีน้ำ กล้องเห็นไหมครับเข้ามาใกล้ๆนะครับพอมามันก็จะเป็นสีนี้ครับ ถ้าเราจะกินเลยก็ได้ฮะ แต่นี่มัน ยังไม่กิน อันนี้เรา อันนี้ถ้าเราไม่มีมีดเฉาะไปครับเปลือกมันจะแดงหน่อย บีบใส่ไว้นะครับ นี่ครับบีบใส่ไว้หรือถ้าใคร ไม่อยากมือเปื้อนนะครับ นี่เลย อันนี้มันออกจะหวานหน่อยมันไม่เปรี้ยวมากนะครับ ถามว่าบางทีมันมีลูกแฝดด้วยนะครับนี่ถ้าลูกใหญ่ๆแบบนี้มันจะเป็นผลคู่ ไม่คู่ ครับ นี่มันจะเป็นผลคู่นะครับ ทีนี้ หลังจากได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำพริกกันไปเลยครับ
2 3
ครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันนะครับ จริงๆแล้วถ้าให้ดีก็ต้องทำน้ำจิ้มก่อนแล้วก็ปอกนี่ค่อยใส่ไป แต่นี้ไม่เป็นไรครับ ใครกับ พริกครับพริก ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย นี่ไม่ เราใส่ไม่เยอะครับ น้ำปลาครับ ปลานี่เค็ม น้ำตาลครับ เอาละ จากนั้นเราก็คนเอาครับ คลุกเคล้า ให้เข้าที่ น้ำลายไหลไหมครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับ เราก็จะทำการชิมวิธีการกินนะครับ มันจะลดความเปรี้ยวลงไปมีความหวานเข้ามาแทนนะครับ เป็นยาระบายนะครับตามมากถ้าใครจะกินเม็ดก็ได้ นะครับแต่ถ้าไม่กิน ถ้ากินเม็ดเข้าไปก็จะมีผลต่อการขับถ่ายนิดนึง แต่ถ้าไม่กินเม็ดก็ไม่เป็นไร ซึ้งมาก เดี๋ยวรีวิว ท่านผู้ชมมารีวิว อ่ะ รสชาติเป็นไงครับ เยี่ยมไหมครับ เอาเยี่ยมอย่างนี้หนึ่งป้อง นั่นยูชิ <laughs> เผ็ดไหม <laughs> โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับถ้าชอบในแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับเพื่อจะได้ติดตามชมคลิปใหม่ๆคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ